บทส่วนมังคระสุตังอาเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาผู้ชาจะผู้ชนียานังเอตัมมังคระมุตตมังปฏิรูปเทศวะโสจะาุูเบจะกตตปุญญตาอัตตาสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคระมุตตมังอาหูสัจจัญจะ สิปัญจะวินโยจะสุสิกิตวสุภาสิตาจะยาวาจายตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตธารสาสังฆโหอนาคูลาจะกัมมันตาเยตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายตการันจะสังฆโห อนวัชฌานิกรรมณีเอตัมมังกรโมตมังทานันจะธรรมจริยาจาญาตกานัญจะสังฆโฮอนวัชฌานิกรรมณีเอตัมมังกรมุตตมังอรติวีระติปปามัจฉปนาจายสัญญโม อัปมาโทจ่ธัมมิสุเอตัมังคารมุตตมังคารวะจ่านิวาโตจ่สันตุติจ่กตัญญุตากาเลนะธรรมะสวนังเอตัมังคารมุตตมังขันติจ่าสวะจ่สตาสมานานันจ่ทัสสนัง คาเลนะธรรมสากชาเอตัมมังคะรมุตตะมังตะโปจะธรรมจริยาจะอริยะอริยสัจานะทัศนังนิพพานัสัจชิกิริยาจะเอตัมมังคะรมุตตะมังพุทธสาโลกาธรรมเมหิจิตตังยัสสานกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคะรมุตตะมัง เอิตทิสานิกัตวานะสัพพธามปาราชิตาสัพพธาโสติงคัจฉันติตันเตสังฆรามุตตมันติมังฆระมุตตมันติบุสวดรัตนาปริตยังกินชีวิตตังอิทาหุงรังวาสเคสุวายังรัตนังปนิตตัง นะโสสมางอทีตทาคะเตนะဣဓမ္ပိพุทธเถรตนะังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัทธีหูโตกะยังวิราคังอมตังปะณีตังยทัสสะสักยมุนีสมาหนะเตนะธัมเมนะสมาติจินจิตํเปธัมเมรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัห ยามพุทธเศสโทภาริวันในเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญมาหัสมาธินาเตนะสมุนวิชิติทำเปี่ยทำเมรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหูวตัวเยปุคาราธาสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิหุนเตเตธาคินยาสุขตาสสาวกายเตสุทินา นิมหาภลานิธรรมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตีหัวตัวเยสุปยุตตามนาสาทันหินาิกามิโนโคตมัสสะสานมิเตปฏิปตาอมตังวิไคหาลทธามุธานิพุติง บุญชมานาอิธัมพีสังเขยรัตนานปณีตังเอเตนสัตเตนสวั h ิโนตัวชินังกุรานังนวางนทีสัมภาวังวิรัตตจิตายติเกภวตสมิงเตชินาพิชาวิรุณิฉันทานิภันติทีรายทายัมปะทีโพอิธัมพีสังเขรัตนานะป a ีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวติหัวตัวบทสวดธรรมหดมาบทสาสวะอัตตาเวชิตังเสโยยาจายังอิตระภาษาอัตตาทันตัสสาปุปสานิจังสัญญากัจจาริโนตาจาริโนนิวะเทวนา Kandhapu namaro saha pramuna citang apa citang karya kaira tatara upasanto no bersuara seperti ke seperti sura pasita mithang te na धानतापसतार्हता सम्मसम्बुद्धेन एथतुहे मा अमनुत्सवे न परं मपराय मा इति किरकिराय मा पिताकसम्पथाने न मा तकाहे तु मानयकये मा आकार Pariwi ke nama hitini ca na kantiyama papa rupa itayama sama nono karu yata wa ne yata imee aku sala ime sa waca imee tama kara hita samata samadhinna. อะหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอทาตุเมเหปชาเฮยะทายะทาตุเมอัตานาวะชาเนยยะธาอิเมธมาอกุสราอิเมธมาอนาวะชาอิเมธมาวินโยปัสสธาอิเมธมาสัมมาตา สมาธินาหิตายสุขายสังวัตันเตีอาทาตุเมเหอุปสัมปชาวิหารเยาธาปิเตียสิบห้าบทสวดปฏิยสูตรอุปานิยติชีวิตามัปปมายุงสรูปนิยตสานาสันติตานา เอตังพยังมรณะเปกมาโนหุญญานิกายราธาสุขาวะวะหะสุขาวะนิอุปนิยติชีวิตามะพมายังชรูปนิตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมรณะเปกมาโนโลกามิสังปพชาหิสันติเปโค โยทกายะนะสังยมวาจายะอุทาเจตัสตาตาตาเปตสตาสุขายาโหเตยังชีวมโนอปะกาศรูปีปุญญังธรรมโมเหเวรคาเตธรรมจาริงธรรมโมสุกิโนสุสามะวะเตสานิสังโส

มัคคุวิสุทธิยาสัพเพธรรมานัตเตียยถาปัญญาญาปสตเตียอธานิปินทติทุเขีเอสามัคคุวิสุทธิยาบทสวดอปันนกกัจชาดกอปันนะกัตถานมิเกตุติยัง อาหูตักิกาเอตัธัญญายะเมธาวีตังคันหหยะอปันักังอาหูเวสระนังยันเตสัพพธาตานินวะวนานิจจาอารามารุกัจเจตยานิมนุสสะขตัตติตาเนตังขุสระนังเขมังเนตังสระนามุตตมัง tang sarana ma kama sapatuka pamut jati e jo caput tan ca taman ca sangkan ca sarana sama penyaya pasati tukang tuka semupa tang tuka sa ati kamang ari sat อยีอาริยัญจอทังคิกังทุกขะปะสัมภะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณนามุตตมังเอตังสรณานามะธรรมะสัพพะทุกข์าปะโมชะติ